ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้าพลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิท
ท่านประธานจะขึ้นไปนะครับ
ผู้การตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจ จิตอาสาพระราชทาน ประชาชนจิตอาสา ได้มาพร้อมกันอยู่ ณ ที่แห่งนี้ เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวทางพระราชดำริ ร่วมปฏิบัติหน้าที่ในโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อรักษาเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนตลอดมา ในวโรกาสปีมหามงคลนี้ ข้าพเจ้าพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจจิตอาสาตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ประชาชนจิตอาสา ได้น้อมนำแนวทางพระราชดำริ มาจัดโครงการจิตอาสาเฉพาะกิจบริจาคโลหิต เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อสร้างจิตสำนึกสาธารณะ ร่วมกันบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม บรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน พร้อมตั้งมั่นที่จะสืบสานพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และสร้างสรรค์คุณประโยชน์เพื่อชาติสืบไป เพื่อข้าพระด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม เดชะ
วันยอ